สวัสดีครับผมกี KRC ครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลพบุรีนะครับเรามากันที่ นี่แต่นี่เป็นไร่ข้าวโพดนะครับตรงนี้ประมาณเกือบสามสิบไร่นะครับมากับนี่ มาดูนี่เลยนะครับ DJI Agras นะครับ T ยี่สิบ Pro นะครับ นี่พร้อมกับเครื่องปั่นไฟ ดี เก้าพัน ไอ สบายครับทำงานได้ทั้งวันนะครับแล้วก็มีชุดหว่านนะครับแบตเตอรี่สามก้อนอันนี้ยาวๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาส่งแล้วก็สอนการใช้งานกันครับ ทุกอย่างที่สอนวันนี้ทำมาเป็นคู่มือภาษาไทยอย่างย่อให้แล้วของ DJI Agras T ยี่สิบ Pro โดยเฉพาะนะครับก็จะมีเรื่องของที่ว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ตัวลำเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยเราเรียกว่าอะไรบ้างบางทีเราสื่อสารกันอาจจะได้เรียกมันถูกนะพวกเรดาร์กล้องกันชนอะไรพวกนี้นะปุ่มที่รีโมทรุ่นนี้ปุ่มเยอะมากมีปุ่มทั้งหมดประมาณสี่สิบกว่าปุ่มก็จริงๆแล้วใช้งานไม่กี่ปุ่มหรอกแต่ว่ามันก็มีเยอะนะครับจะมีปุ่มทั้งหมดนะพร้อมคำอธิบายภาษาไทยนะครับก็มีวิธีการบินขึ้นวิธีการควบคุมเบื้องต้นมีหมดเลยวิธีการเปิดรีโมทวิธีการใส่แบตตัวลำนะครับแล้วก็วิธีการถือรีโมทการตั้งเสาอากาศให้มันไปได้ไกลนะครับอ่านะวิธีการยกตัวลำขึ้นอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวจะสอนทั้งหมดเลยนะไม่ต้องกลัวระบบโปรแกรม DJI เอ็ม จี ก็คือ DJI ที่เอาไว้ทำอ่าทำการบินโดรนเกษตรโดยเฉพาะเนี่ยใช่ไหมก็จะมีเรื่องของเมนูต่างๆนะเวลาเราคุยกันอาจจะต้องมีการพูดถึงเมนูต่างๆกดเมนูรูปโดรนกดเมนูรูปคนอะไรเงี้ยนะครับจะมีอันนี้มาเน้นย้ำอย่างหนึ่งระบบเรดาร์กันชนของ DJI T ยี่สิบ Pro เนี่ยเขามีระบบเรดาร์กันชนรอบทิศทางเลยด้านบนด้านล่างซ้ายขวาหน้าหลังเป็นลูกเป็นเหมือนเป็นลูกบอลกลมๆครอบเขาอยู่นะเพราะฉะนั้นเวลาเขาบินมาเนี่ย เขาเรดาร์เขาเนี่ยจะทำการส่งสัญญาณไปเวลากระทบสิ่งกีดขวางยกตัวอย่างเจอไอ้ต้นแห้งเนี่ย สัญญาณมันจะยิงออกไปเหมือนเรดาร์เรือดำน้ำอะตึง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 แต่มันจะยิงทีแบบรอบตัวเลย ถ้าเขาเจอสิ่งกีดขวางเนี่ยเขาจะโชว์บนหน้าจอ
บอกบอก
มันจะมีเป็นกลมๆอยู่บนหน้าจอ
บอกใช่ไหมพี่
บอกครับว่าตอนนี้สิ่งกีดขวางอยู่ห่างจากเรากี่เมตร กี่เมตร พร้อมกับจะมีเสียงปิ๊บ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 บอกเราด้วยอ่านะครับ ถ้าเขาเข้าใกล้สิ่งกีดขวางมากเกินไป เขาจะล็อกตัวเอง
หยุดเลยใช่ไหม
หยุดเลย หยุดเลยแล้วเราทำอะไรต่อ เดินหน้าไปทางทิศทางของที่เป็นสิ่งกีดขวางก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเขาจะเบรกแล้วก็ไปไม่ได้ในทิศทางใกล้เคียง เราจะไปได้ในทิศทางเดียวก็คือดึงออกในทิศทางที่เขามา ยกตัวอย่างอ่ายกตัวอย่างเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่ไอ้ต้นไม้แห้งเนี้ยเราจะทำได้อย่างเดียวคือดึงถอยหลังหนี
ถอยหลังใช่ไหมพี่ กลับทางเดิมใช่ไหม
ดึงถอยหลังนะ คือกลับทางเดิมนั่นแหละ ข้อดีของตัวนี้มันจะทำให้เราเข้าใจง่ายก็คือ T ยี่สิบ Pro เนี่ย เดินหน้าอย่างเดียว ถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยจะมีแบบว่าถอยหลังด้วยเดินหน้าด้วยสองอย่าง แต่ตัวนี้เดินหน้าอย่างเดียวทำงานแบบเดินหน้าอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้ามันจะติดสิ่งกีดขวางมันก็จะติดด้านหน้าอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้ามันติดสิ่งกีดขวางก็ดึงถอยหลังจบ
ครับ ถอยหลัง
นะครับ อืม
และมันจะห่างจากต้นไม้มันระยะกี่เมตรพี่
สองถึงสามเมตร แล้วแต่ความเร็วที่เรามา
แต่ไม่ชนแต่ไม่ชน
แต่ไม่ชน ใช่ แต่ไม่ชน เราจะดันแบบใส่เข้าไปใส่เข้าไปให้มันชน
จะหยุด
มันก็ไม่ไป มันจะล็อกอยู่กับที่นะครับอ่า ต่อไปจะมาสอนเรื่องของการวาดแผนการบิน
ครับ
เราจะวาดแปลงนี้ ยาวไปถึงนี่ใช่ไหมถึงเขตนี้นะโอเคอ่ะ
ใช่เนี่ยครับ
โอเค วิธีการนะครับ เราจะทำการบินโดรนไปจนถึงจุดที่เป็นจุดขอบ
ครับ
นะ แล้วก็ปักหมุด การปักหมุดแรกก็คือการบอกว่าพิกัดตรงนั้นคือขอบ พอเราบินไปจนถึงส่วนที่ มันเป็นขอบต่อไป เรากดจุดที่สองเขาจะลากเส้นจากจุดหนึ่งไปจุดสองตรงไปเลย
ตรงไปเลยใช่ไหม
เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแปลงตรงๆเนี่ยเราซิ่งไปจนถึงปลายได้เลยแล้วก็ไปจิ้มอีกทีหนึ่งประมาณนั้น
ครับ ที่อีกทีคือท้ายเลยใช่ไหม
คือท้ายเลย เพราะว่ามันเป็นแปลงที่ตัดเหลี่ยมไว้อยู่แล้วนะครับอ่ะทีเนี้ยไอ้จิ้มเนี่ยมันไม่ยากหรอก
ครับ
แต่ที่เราจะสามารถบังคับมันได้เนี่ย มันก็จะต้องเรียนรู้คำสั่งนิดนึงคือ อันนี้เพิ่มความสูงลดความสูง เพิ่มความสูงก็คือเพิ่มไป
ครับ
ลดความสูงก็คือลดตัวเองลงมา
ครับ
หมุนตัวไปทางซ้าย คือหมุนตัวอยู่ในแกน
บิดหมุนเลย
ใช่บิดตัวนะครับ อันนี้หมุนตัวไปทางขวานะครับ ส่วนด้านนี้เป็นการเคลื่อนที่แนวระนาบ คือเดินหน้า
เดินหน้า
ถอยหลังไปทางขวาทั้งตัว
ครับ อ๋อบินบินข้างๆครับ
บินไปข้างๆนะครับ อันนี้ก็ไปทางซ้ายนะครับ โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องกลัวเรดาร์กันชน สามร้อยหกสิบ องศาทำงานตลอดเวลา
ครับ
นะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาทำการวาดแผนโดยการใช้โดรนนะครับ โดยการมานี่ครับ เปิดตัวโดรนนะครับ เปิดตัวโดรนนะ ปุ่มนี้คือปุ่มเปิดนะครับ ถ้าถ้าจะเช็คแบตกดหนึ่งที
ครับ
ตอนนี้คือแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะเปิดกดสั้นกดยาวเหมือนกดรีโมทเลยอ่ะกดเลยครับ
แบบเมื่อกี้ใช่ไหม
โอเคปล่อยครับ พอมันวิ่งมาสุดเราก็ปล่อยนิ้วได้นะครับไฟก็จะเข้าเดี๋ยวสถานะตรงนี้กับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว นะครับอ่านี่สัญญาณเชื่อมกันเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนเป็นสีเขียวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจอตัวลำก็จะเป็นสีเขียว
อ๋อครับ
คุณนี้ยาฆ่าแมลงหมดแล้ว กรุณาลงจอดและเติม
ความสามารถพิเศษของ DJI T ยี่สิบ Pro เนี่ยคือมันมีแบตเตอรี่รับสัญญาณดาวเทียมในตัวเพราะมันมีระบบสำรองไฟฟ้าอยู่ข้างในแล้วก็รับ จี พี เอส ตลอดเวลาที่เราแบบถือไปถือมาหรือไปวางที่ไหนก็ตามนะครับโอเคตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะบิน
ครับ
นะครับ เราจะเห็นว่า หน้ามันหันไปทางนี้ต่อไปนะครับมันจะมีปุ่มคำสั่งทางด้านซ้ายเนี่ยที่เราจะได้ใช้บ่อยๆคือหนึ่งเปิดปิดไฟสปอตไลท์
ครับ
นะครับ โดยที่ไฟสปอตไลท์เนี่ยจริงๆถ้ามันเป็นตอนกลางคืนเนี่ยไฟหน้าเปิดเองเลย
เปิดเอง
แล้วสมมุติเรามาบินตีสามตีสี่บินไปจนถึงตีห้าตีห้ากว่าๆตีห้าสี่ห้าพระอาทิตย์ขึ้นไฟหน้าดับเอง
อ๋อ ดับเองเลย
ดับเองด้วยครับส่วนเรื่องของการบินนะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเราจะทำตามกฎหมายจริงๆก็คือเพดานบินสูงสุดอะไม่เกินเก้าสิบเมตร
ครับ
ซึ่งอันนี้คงไม่ถึงนะจะบินฉีดอะไรเก้าสิบเมตร
ไม่ถึง <chuckles>
สองครับเรื่องของการบินช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดิน
ครับ
ผิดกฎหมาย
อืม
อ่ามันถือว่าไม่มีความปลอดภัยเพียงพอ
อ๋อ
แต่ถ้าเราจะทำงานในสวนในไร่เราเราก็คงต้องรับผิดชอบตัวเองถูกปะอ่ามันก็คงไม่ได้ไปชนใคร
อืม คืนไม่ดี กลางคืนไม่ดี
อืม อ่าประมาณนั้นนะครับไฟหน้าเปิดปิดเองอัตโนมัติแต่ถ้าเราจะบังคับให้เขาเปิดปิดกด แอล สอง ครับ
อ๋อ กดได้ใช่ไหม
กดได้เลยครับ ตอนนี้ไฟหน้าเปิดแล้วเรียบร้อยจะปิดกดอีกที เนี่ยตรงนี้เขาจะบอกเลยครับสปอตไลท์ปิด
อ๋อ มันจะมีขึ้น
ใช่ต่อไปครับกล้อง เอฟ พี วี หรือกล้องมองภาพด้านหน้าตัวลำตัวนี้
ครับ
มีฟังก์ชันพิเศษก้มเงยได้
อืม
ลองกด แอล สาม ครับจะเป็นการก้มลง
อ๋อ
กด แอล สาม อีกทีจะเป็นการชี้ไปข้างหน้าแต่ถ้าเราอยากจะแบบว่าอยากจะแหงนมองดูฟ้าอยากจะก้มดูดินหมุนตรงนี้ครับ
อ๋อ
อ่าลองหมุนดูครับ
ลงอย่าง
อ่าดึงไว้ดึงไว้อ่าดึงไว้ครับอันนี้คือมองฟ้า
อ๋อ
นะก็จะติดกระโหลกมันนิดนึงอ่าลองก้มมองดินครับกดลงมาเรื่อยๆกดให้สุดเลยอ่านะครับ มันก็จะลงค่อยๆลงเรื่อยๆคือเราก็สามารถมองได้ว่า ตอนนี้เราบินไปวาดแผนเนี่ยเราอยู่ตรงจุดที่เป็นขอบจริงหรือเปล่า
มองได้
นะครับใช่มองได้แต่ถ้าเราก้มถ้าเราก้มไปแล้ว เราอยากจะเอามันเด้งขึ้นมาด้านหน้าแบบเร็วๆทำไงครับก็กด แอล สามกดเลยครับ
กดปุ๊บ
เรียบร้อยก็จะชี้มาข้างหน้า
อ๋อ
ต่อไปครับเป็นฟังก์ชันเรื่องของการทำแผนและเดี๋ยวเราจะมาบินกันโดยการกดเริ่มต้นกดเพิ่มก่อนเลยโดยที่มีปุ่ม
ครับ
shortcut เห็นสีขาวที่มันขีดมาที่ปุ่มนี้ไหม
อ๋อ ครับ
ถ้าเราจะกดปุ่มเพิ่มเรากด อาร์ หนึ่ง ได้ครับ
อา หนึ่งได้เลย
ครับผม นี่ครับเป็นการเพิ่มเราจะเพิ่มโดยอะไรแล้วให้มาเปลี่ยนตรงนี้เพิ่มจุดโดยใช้พิกัดของโดรนอันนี้เป็นจุดสิ่งกีดขวางอันนี้เป็นรอบคือสมมุติว่าเราไปยืนอยู่ที่โคนต้นไม้แล้วเราจะให้เขารอบแบบเป็นวงกลมล้อมรอบโคนต้นไม้ใช่แต่ว่าถ้าเป็นโดรนคงจะไปบินอยู่ข้างบนลำบากก็ใช้วิธีให้มันหลบหลีกเองก็ได้นะครับอ่าโอเคอ่าในการเพิ่มพิกัดจุดขอบเขตด้วยโดรนเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มด้วยโดรนก็คือดึง
อ๋อวงใหญ่อะไร
stick ลง
ครับ
อ่าลองทำตามก่อนดึง stick ลงลงสุดเลยสองข้างสุดเลยแล้วก็ดันเข้าหากันเป็นตัว
สองข้างครับ
V เขาจะบอกว่าพบสิ่งกีดขวางอยู่ใกล้โดรนระยะไม่เกินหกเมตรนี่คือเตือนเห็นไหมตัวจับสิ่งกีดขวางระยะรัศมีหกเมตรเขาเห็นแล้วอ่าเรากดตกลงโดยการกด
ข้างหน้าอ๋อ
อาร์ สาม ตรงนี้ก็ได้ครับ โอเคเราดึงลงและ arm ใหม่เพปล่อยครับ
กำลังบินขึ้นเพื่อรักษาระยะ
ปล่อยเลยนะเขาจะยังไม่ขึ้น
ครับ
เขาจะทำการหมุนใบพัดให้ได้ความเร็วที่สามารถที่จะบินขึ้นได้ก่อน
ครับ
ถ้าเราไม่ขึ้นหรือเรากำลังจะลงและอยากจะดับมอเตอร์ให้เราดึงด้านนี้ลงด้านเดียว
ดึงลงใช่ไหม
ดึงลงด้านเดียวค้างไว้นับหนึ่ง สอง สามใบพัดหยุด
อ๋อ
นี่คือวิธีการดับมอเตอร์
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นดึงลงดับมอเตอร์ก่อนทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการบินไปแล้วไปเพิ่มจุดนะครับโดยจุดแรกนี้คือข้างหน้าเราเลยความสูงในการวาดแผนก็ประมาณสักสามเมตรจากยอดนะครับอ่ะ arm มอเตอร์เอาตัวลำขึ้นครับปล่อยครับอ่าตอนนี้ อาร์ สาม ใช่ไหมเขาจะบอกว่ามีสิ่งกีดขวางเรากด อาร์ สาม เพื่อที่จะรองรับให้อ่านด้วยนะโอเค arm มอเตอร์ใหม่ครับทีนี้เขาจะยอมให้เรา arm แล้ว
โปรดรักษา
ครับ
นะครับ
ระยะห่างของคุณ Take off.
รอสักครู่เราจะได้รอบปื๊ดโอเคเพิ่มความสูงเบาๆโดยการค่อยๆดันขึ้นครึ่งหนึ่งครับ อ่าขึ้นดันขึ้นไปอีกครับ โอเคพ่อประมาณนี้กี่เมตรละตอนนี้สูง สามจุดหก เมตรอ่าลองเดินหน้าก่อนค่อยๆเดินหน้าไปครับ
ครับ
นะได้ขอบยังเดินหน้าไปอีกหน่อยก็ได้ โอเคพ่อได้ไหมได้ขอบไหมครับ ถ้าได้ตำแหน่งขอบแล้วเราก็กดเพิ่ม
ครับ พอเอิร์ธพอเอิร์ธปล่อยนี่แล้วมันจะนิ่งเองใช่ไหมมันจะมันจะไม่ตกเลยใช่ไหมพี่
นิ่งหมดทุกอย่างเลย ไม่เลยไม่มีการขยับไปไหนเลย
พอมันลอยแล้วคือปล่อยนิ้วไม่ตก
ใช่เหมือนกับเอาเชือกไปขึงไว้เลย
ครับ
พอเรากดรูปแฟ้มเสร็จปุ๊บเนี่ยแปลงที่เราเซฟไว้อะมันจะอยู่ตรงนี้นะอ่ะเรากดเข้าไปเลยพอเรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับก็จะมีรูปแบบนี้ออกมา
อ๋อ ที่เราทำใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้เราต้องแก้ไขเอาจุดออก
ครับ
กดแก้ไขครับ โอเควิธีการแก้ไขเอาจุดออกก็คือจุดเมื่อกี้ที่พี่บินเลยไปให้
ครับ
เราแตะตรงจุดสีม่วงสองทีครับ หายไปแล้ว
ครับ
แล้วเส้นมันก็จะมาตรงกันจุดนี้ก็เช่นเดียวกันเราจะไม่เอาออกแต่เราจะทำอะไรครับเราจะย้ายมันกลับเข้ามาโดยการแตะไว้แตะทีนึงแล้วปล่อยให้เป็นสีเขียวนะครับแล้วเราก็จะเอาลูกศรมาตรงนี้แล้วก็โยกมันกลับมานะครับโยกมันกลับมาเลยครับ
อ๋อ
อีกพออ่าประมาณนี้
ครับ
ประมาณนี้
ครับ
เนาะกำลังสวยนะครับ
พอดี
อ่าถ้าเราโอเคกับแปลงนี้
ครับ
นะถ้าเราโอเคกับแปลงนี้นะ
มันแต่งได้เลยใช่ไหม
น่าแต่งได้เลยนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับเพื่อที่มันจะให้มันเป็นแบบสิ่งที่เราต้องการอ่าเสร็จแล้วกดยืนยันครับผมแล้วก็กดบันทึกทับต้นฉบับอ่าทีนี้มันก็จะเป็นชื่อเดียวกัน
ครับ ครับ ครับ
โอเคไหม
ครับ
ทีนี้นะขั้นตอนต่อไประบบโปรแกรมตัวใหม่ตัวนี้เขาจะเปลี่ยนคือตอนแรกอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นโปรแกรมตัวเก่าเนี่ยมันจะต้องมากำหนดร่อง
ครับ
ค่าอัตราการฉีดพ่นหรืออะไรในตัวแผนที่แต่ตัวนี้เขาไม่เขาจะให้เราเลือกใช้แผนตัวนี้ก่อนแล้วค่อยใส่ค่าการฉีดพ่นยกตัวอย่างเช่นกด
ครับ ครับ
wing wand ครับ wing wand คือดึงมาใช้งานเห็นไหมว่าพอเรากด wing wand ปุ๊บอะเส้นการบินมันจะเกิด
ครับ
มันจะมีที่จะต้องสอนอยู่อย่างแรกคือหมุนเส้นทางการบินถามว่าระหว่างบินขวางแบบนี้กับบินยาวๆอันไหนทำงานได้เร็วกว่ากัน
ยาวน่าจะเร็ว
ยาวน่าจะเร็วกว่าวิธีการหมุนวิธีแรกคือดึงจุดสีเหลืองตรงนี้
อ๋อ
เส้นมันจะหมุนมาตามนิ้วเห็นไหม
ครับ
กับวิธีที่สองคือวิธีที่แนะนำให้ใช้คือขยายเข้าไปที่ขอบที่เราต้องการจะให้ขนานและแตะที่ขอบสองที
อ๋อ
มันจะขนานทันทีโดยที่เวลามันเริ่มมันจะมาเริ่มที่จุดสีเขียว
ครับ
และจะไปจบที่สีส้ม
ครับ
โอเคไหม
ครับ
ต่อไป ลักษณะของงานนะครับถ้าเราเลือกเรื่องของเส้นทางอันนี้คือขอบโดยรวมของแปลง นะครับ
ข้างๆครับ
อ่าซึ่งเมื่อกี้ เราใช้วิธีบินใช่ไหม
ครับ
เราจะไม่เว้นขอบเลยเพราะเราต้องการให้โดรนบินไปตรงที่เรา
ครับ
บินไป
ใช่
เราจะเหลือตรงนี้ ไม่เว้นเลยก็คือเป็นศูนย์พอเราเป็นศูนย์เสร็จปุ๊บต่อไปถ้าจะเก็บขอบให้เปิด Auto Boundary Route ครับตรงนี้มันจะเกิดเส้นสีส้มออกมาเห็นไหมครับเส้นสีส้มคือเส้นที่เขาจะบินเก็บขอบในสุดท้ายเลยใช่เขาจะบินฉีดก่อนให้เรียบร้อย
อืม สุดท้ายอ่ะ ครับ
นะครับอ่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วต่อไปเราสามารถเซตค่าของงานไว้ได้ครับก็คืออัตราการฉีดพ่นเอ่อ เค อาร์ ซี จะเขียนโปรแกรมให้ลูกค้าใช้ในการคำนวณอัตราการฉีดพ่นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้นะ
ครับ
นี่คือเครื่องคิดเลขสำหรับนักบิน โดรนเกษตร
อ๋อ
โดยเฉพาะนะครับเวลาเข้ามาหน้าเว็บกดเครื่องคิดเลข
ครับ
พอกดเข้าเครื่องคิดเลขเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราใส่พื้นที่ตรงนี้จะบอกว่า สามจุดเก้า เฮกตาร์
ครับ
นะครับ สามจุดเก้า พอกด enter มันจะบอกเลยว่า ยี่สิบสี่จุดสามแปด ไร่
อ๋อ
นะครับ พอ ยี่สิบสี่จุดสามแปด ไร่เสร็จปุ๊บที่นี่รับจ้างไร่ละกี่บาท
เจ็ดสิบ
ใส่ เจ็ดสิบ
อ๋อคิด
แปลงนี้ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
คิดให้เลยใช่ไหม
ใช่
คิดให้เลย
ใช่ถ้าเราฉีดพ่นไร่ละ ห้า ลิตรเราก็ต้องเตรียมน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปดแปด ลิตรแต่ถ้าเราบอกว่าเราจะฉีดพ่นน้ำเยอะอย่างเช่นเจ็ดลิตรต่อไร่เราก็ต้องเตรียมน้ำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลิตร
อันนี้บอก
อันนี้จะคำนวณให้ อ่ะอันนี้เป็นถังหว่าน ถังหว่านรุ่นใหม่ของ DJI T ยี่สิบ Pro นะครับ ก็คือมันจะประกอบไปด้วยสองส่วน คือถังมันจะใส่ได้ ยี่สิบห้า กิโล คือสูงสุดอะแนะนำว่าไม่เกิน ยี่สิบห้า นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยด้านล่างตรงนี้คือระบบหว่าน นะครับ มันสามารถที่จะถอดได้ ถอดได้ยังไง จะมีสลัก ล็อกอยู่ตรงนี้ วิธีการถอดก็คือดึง ดึงแล้วหมุน เนี่ยดึงแล้วหมุนเข้าหาตัว แล้วก็ หมุนหัวออก ล้างได้ อ่า เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสอนวิธีล้างด้วยนะครับ ชุดนี้ก็คือชุดหว่านนะครับ จะประกอบไปด้วย ตัวนี้เป็นตัวจับ ปุ๋ยที่อยู่ในถัง จะมีประตูเปิดปิด แล้วก็จะมีตัวกวนปุ๋ย อ่า ให้ปุ๋ยมันไม่ติด ถ้ามันติดกันเป็นก้อน มันก็จะค่อยๆเกลี่ยให้ลงประตูนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะถอดได้ อยากจะให้ความสำคัญตัวล็อกนิดนึง ตัวปิ้นล็อกเนี่ย ระวังมันหายอ่า นะครับ เวลาใส่ก็ใส่ระวังนิดนึง เดี๋ยวพอหว่านเสร็จอ่ะ ก็จะสอนวิธีการเอา ทำความสะอาด เพราะว่ามันสามารถที่จะถอด มันสามารถที่จะถอดได้ เนี่ย สามารถที่จะถอดแยกได้ แต่ต้องต้องถอดตัวจานออกก่อนนะครับ เนี่ย นะครับ โอเค วิธีการติดตั้ง เราจะไม่ถอดออกนะ เราจะใส่มันเข้าไปเลย มันจะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะ ปลั๊กตัวนี้จะเป็นตัวที่ถอดระบบปั๊มออก แล้วก็เอาระบบหว่านใส่เข้าไป แต่ก่อนที่เราจะถอดปลั๊กตรงนี้ ให้เราถอดท่อออกก่อน ท่อตรงนี้นะ โดยการดันมันลงมา แล้วก็ขันมันออก แล้วก็ดึงเลย นะครับ ดึงออกเสร็จปุ๊บเนี่ย เอา เอาตัวล็อกเนี่ย มาล็อกตรงนี้ไว้ เดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวมันหาย เสร็จปุ๊บท่อนะครับ เอามันมาล็อกไว้ตรงนี้ ข้างนู้นก็เหมือนกัน มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะ เราต้องกดตัวล็อกแล้วก็ดึงออก ส่วนตัวถังยกออกได้เลย ยกแล้วบิดนิดนึงมันจะติดปั๊มครับลองบิดบิดมาอย่างนี้นิดนึงให้มันพ้น อ่า แค่นี้ เย้